ขึ้นไปต่อ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆนี่กูเอาคำพูดรายการไหนมาพูดเนี่ยเอาละฮะกลับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะฮะยินดีต้อนรับ เข้าสู่เกมมาครับอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมา แนะนำไม่ใช่แนะนำซีไม่ใช่แนะนำอะไรฮะ
เหลือ
ไอควายชุดเกราะมันมีทอนไอ้นัท
เออ
ก็ก็จะมา อ่าบอกวิธี เล่น Multiplayer Master นะฮะเราสามารถ สร้างห้องของตัวเองได้แล้วก็สามารถเข้าไปเล่นของตัวเองได้ แต่ว่าเราจะต้องดูเวอร์ชันด้วยนะครับว่าของเราเป็นเวอร์ชันไหน เนี่ยผมมันถ้าเขียนว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบ ก็จะเจอแต่ หนึ่งจุดสิบ ครับว่าของผมเป็น หนึ่งจุดสิบ แล้ว โหมดนี้ก็หาเป็นโหมดได้นะผมก็เอา ปลากั้วแล้วกันเรียกว่าพาครัวกันนะอะไรก็อะไรก็ได้แหละ โอเคฮะก็มีแค่สองอันเราก็สามารถ เรียกกดบวกนี้แล้วเราก็จะสร้างเซิร์ฟได้นะฮะ อย่างเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟแรกกลุ่มนะครับ
กูกูจะฆ่ามันตายแล้ว
ก็ถ้าเล่นก็สามารถปรับผู้คนได้ สูงสุดสิบคนเลยเหรอ มันอัปเดตอะสิ ก็น่าจะ lag อยู่เหมือนกันนะก็เอาห้าคนพอ เดี๋ยวผมไปเล่นเซิร์ฟของคนอื่นก่อนละกันนะ เล่นกับผมคุณอืม เซิร์ฟนี้การจะได้ไม่ต้อง lag มาก ไปมันก็เขียนว่าเริ่มเกมนะฮะ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโหลดเหมือนกันนะครับ อ่ะ ถ้าวิดีโอนี้ lag หรือว่าอะไรก็ขอประทานด้วยนะครับ นัททำอะไรอ่ะ
มันจะตายแล้วกูตีมันเยอะอ่ะไปอยู่ตรงนู้นต่อ
ตีมันเร็วตี
อยู่ไหนวะ เอาเฮียไปโคตรเร็วเลย
ไอ้นัทมันเล่นเซิร์ฟของ Multiplayer Master กันแต่วัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดสาม ไหนว่าปากกลัวของมึง
ปลาพ่วง
วันนี้จ้า
เจ้า
คุณเคยรู้จักผมหรือเปล่า
จ้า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 
สวัสดีครับ
จ้า จ้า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 
สวัสดีครับ อ้าว หายไปไหน ทำไมนิ่งกันล่ะ
กูมีการหลบมัน
ทำไมเขานิ่งวะ
จูจูจีจูจี จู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  มันแล้ว
เราสร้างกำแพง
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เราสามารถเอาต้นไม้มาสร้างเป็นกำแพงได้นะครับ โดยการทำแบบนี้ทำตามผมนะครับ
กูหลบเก่งเปล่า
มึงแข่งมึงแข่งกับกูเลยมึงก็ต้องแพ้นะ รู้ป่ะกูแชมป์ด้วย แบบก๋วยเตี๋ยวของ วี วี เอฟ Web คงนะฮะ
จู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 
ก็ใครชอบดูช่อง วี วี เอฟ Web คงก็ฝากไปติดตามโคตรมันเลย
เอ
อะไร
แล้วกูก็ไปก่อน
ผมก็บอกเขาเลยอาจเอาเฮ้ย ขอซะเฮ้ยขอโอเค เฮ้ย อ่า
นี่อะไรวะ
คลิป โคตรแหลกครับ อัดคลิป อ้าว เชี่ยโอ้สัตว์อีเลวอีเลว
มามาสู้กับกูกัน
มาเอาเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วกัน
มึงตายแน่
ทุกโหมดไป
มึงตีกูใช่ไหมอ้าวกูตีเยอะกว่ามึงอีก
เออ ก็ไปเซิร์ฟของผมเลยกัน player ก็ ใครอยากเข้าเซิร์ฟของผมนะเข้ามาเลยจะเขียนว่ามาแลกของเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน นะครับก็ ก็ ถ้าใครอยากเล่นก็เข้ามาได้นะผมก็ พอเป็นโหมดเอา survival แล้วกันโอเคแล้วก็สร้างเซิร์ฟเป็นเลย ผมไม่ได้ตั้งรหัสผ่านนะคะที่อยากเข้ามาเล่นกับผมเข้ามาได้ add add เฟซเอ้ย add ไลน์ไปก่อนละกัน
อะไรของมึงเป็นเนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นทีมกับมึงเปล่า
จะขออะไรละตัวนี้เนี่ย
เฮ้ยทีมดิ
ไม่อยากตีแล้วเหนื่อย หากล้อง
โอเค
ให้เจอ
ก็เดี๋ยวผมก็มีซิจะเอ้ยไม่ใช่
มึงตีกูกูเบื่อกูตีมึงแม่ง
เฮ้ยกูมีดาบสองอัน
อืม
ก็ผมมีไอ้นะฮะ
อะดูดี
ผมมี มีเฮียอะไรมีอยู่นั่นแหละ ไปเก็บของตรงนู้นก่อน เข้ามาเล่นกัน
มึงตามกูมาชิบหายเลยกูทำของอยู่
เก็บไว้ ก็เซิร์ฟนี้ผมเป็นแอดมินฮะ นะเซิร์ฟนี้ผมเป็นแอดมิน บอกเลยผมเป็นแอดมินที่ดีหลายเท่านะก็อาจจะมีแกล้งกันบ้างนะ ตรงนี้ก็มีกฎกติกาอยู่ อ่ะผมก็จะอ่านให้ฟัง ปลานีโม่สิบตัว ต่อสิ่งของหนึ่งอย่าง น่ารักนี่ครับ นี่ของ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ยอมตาม
เฮ้ยกูเอาดาบเป็นชาร์จออกดีกว่า จึ๊บ กฎที่สองครับ ถ้าจะสมัครงาน ต้องเอาจับปลามายี่สิบตัว นะครับ ก็ สามารถเปลี่ยนของได้ นะครับเปลี่ยนของจากปลานะ ผมเอาดาบเอาผมเอาดาบเทพทูไปเก็บก่อน เทพทูที่หน้า
มันอยู่ต่ำแล้วกูช่วย
โอเค
กูก็ข้ามลูกหมู แล้วกูก็จะกินมันอยู่ไหนวะ
นี่ก็เกาะผมฮะ ฝ่าฝืนก็โดนทอนมีทอนไหมเนี่ย อันแรกมีทอนอันที่สองมีทอนอันที่สามมีทอนอันที่สี่มีทอน ก็ข้างบนนะเป็น ผมกันไว้นะไม่ไม่ให้มีคนเข้ามานี่ ตรงนี้เป็นที่ enchant ของผมฮะ ไม่มีเลเวลเลย ไอ้ ที่ enchant เวลประมาณเท่าไหร่สามสิบมั้ง ผมจะตั้งแอดมินเนี่ย กดมาตรงนี้นะ นะครับเฮ้ย เอาสิ แอดมินถ้ากดตรงนี้มันจะมีปุ่มขึ้นมาให้แบนคนออกจากเซิร์ฟเวอร์ได้แต่ว่าคน สามารถเข้าเล่นได้เหมือนเดิมนะ นี่ฮะตั้งค่าเกม โอ้ย ว่าแหลกมาก สามารถตั้งได้นะครับนี่ป้องกันไฟ ตั้งป้องกันไฟ การกระทบระเบิดห้ามการต่อสู้ นี่เปิดเอาไว้ แล้วก็ภาพหน้าจอ อันนี้เหมือนว่ามันจะมีปรับเป็นตอนเช้าตอนกลางคืนด้วยมั้ง มีไหม ตรงไหนในตอนเช้าตอนกลางคืน ข้างบนสุดเลยปะวะ เดี๋ยวดูกัน นี่เราไปกำหนดจุดเกิด ดีกว่า ไม่เป็นไร เสียงในเกมอาจจะเบาหน่อยนะครับ เข้าแล้วก็ปิดเอาไว้ดูนะ กำหนดจุดเกิด ให้หันหน้าทางนี้เอาปิดปิด โอเค กำหนดจุดเกิด ว้ายแล้วสิก็ถ้าของแล้วผมช้า โทษนะ กำหนดจุดเกิดนี่ โอเค นี่ก็จะเป็น ตั้งค่าเหรอ เดี๋ยวดูตั้งค่าใหม่ดิ
ไม่ไหนหนึ่งก่อน
ตั้งเวลานี่มืด
อันนี้ก่อน
นี่เช้า เช้า ฝน ปิด ไลท์ ไม่รู้ปิดมันไปโอเค เอามี monster มี monster มีมอนมีสัตว์ ดาบเทพกูตีสองทีตาย
กูได้แล้ว อุ้ย
อ้า
เจออะไรวะ
เอาดิเอาดิยิงยิงมายิงมายิงมามันก็โดนกลับอะเอาดินี่เป็นไง
อุ้ยบ้าน พี่พี่พี่ พี่แฟน
ยังไม่ได้ทำเลยมันก็ตาย
บ้านสวยจัง โอ้
เออบินได้ไง
<laughs> อันนี้เล่นแบบไม่มีหัวใจแล้วลองดูดิ
เดี๋ยวก็มีคนเข้าเซิร์ฟ
ใครวะ
พวกคนอื่นอะผมขอตัดคลิปให้คนเข้ามาก่อนแล้วกัน ก็ยังไงวันนี้เนี่ยเราก็ไปสอนวิธีดาวน์โหลดกันเลยไหม ก็นัดก่อนว่าถ้าเป็นนัดนะจะสอนวิธีดาวน์เลยไหมนัดโหลดเลยไหม
โหลดเลย
ก็เดี๋ยว เออ
อุ้ยใครสร้างวะ ที เอ็น ที ใครจะระเบิดโอ้กูถามจริง แล้วกูกลับมาไม่ใช่ที่เดิมด้วยโอ้ กูกลับมาไม่ได้ใช่ที่เดิมด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยนะ
โอเค
แล้วกูก็ระเบิดกันละนะบ๊ายบาย
ก็สำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยังไม่จบนะเราต้องไปสอนวิธีโหลด
อะไรของมึงวะ
นะครับก็ไป
อะไรของมึงวะ เขาไม่ให้พูดหรือว่ามีขึ้นมาเอง
skin เท่ไหม ต้องกด double click นะเพื่อออก โอเคมาตรงนี้
กูไม่ได้กลับมาที่เดิมอ่ะแม่จ๋า
ก็มันยิงเออใคร โอเคไปกันเลยโอ้ยพ่อ อ๋อเล็กเล็กมันคือเล็กเท่โอ้ยบอย โอ้ยโอ้ย โอเค ไป ก็รูปตรงนี้ผมก็แต่งว่าสเปเปอร์นะก็เป็น skin เก้าแล้วก็พี่เพราะว่าพี่พี่เต้เขาเก่งธนูผมก็เลยพี่เต้เป็นนักธนูแล้วก็พี่เว็บก็เก่งดาบนะ ก็เข้าไปที่ Play Store
เฮ้ยกูกลับมาที่นี่แล้วเย้ ไม่ได้อันนั้นที่อะไรไม่รู้ลองไปดูดิ
นะครับก็เขียนว่า
อุ้ยไปแล้วเหี้ยเดี๋ยวมันหาย
เขียนว่า M U I L มันก็จะขึ้นฮะ M U I T
มีไอควาย
M U I T Multiplayer เออเขียนว่า
มีไอควาย
Multiplayer for Minecraft
จ อยจอยจอย จอยจอย
นะเขียนหลายคน
จอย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 
ผลิต
นี่ ดื้อ
เอ็ม ซี พี ให้นัดจะกดตีน
เอ็มซี
เฮ้ยมีสกายวอลด้วยว่ะ นัดดูดินัด
โอ้ย
เฮ้ยโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวผมโหลดโหลดมาเล่นดีกว่า
เฮ้ยอยากโหลดว่ะ อยากโหลดบ้างว่ะ
นัดก็โหลดได้นะฮะกดโหลดไปเลยว่าทำตามที่ผมสั่งอะ ทำตาม ทำตามนี่ฮะก็เป็นประมาณนี้ ดูจากรูปก็น่าจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจผมก็ลาก่อยฮะ
ลาก่อยพี่
ก็สำหรับวันนี้นะก็ใครที่ชอบผมอย่าลืมกดแชร์กด subscribe กำลังใจกันนะต่อไปเรื่อยๆนะก็กด subscribe เยอะๆแล้วก็กดไลค์ก็กดแชร์